ออกมาแล้วพี่น้อง คู่เอกเนาะคู่ที่สามเมืองพุ่นกับบาดแก่ อ้าวสมอ เมืองพุ่นได้แล้วจะเสียจะเสียมาไรล่ะจะเสียมาไร เมืองพุ่นได้นะพี่น้องเด้อเมืองพุ่น นี่ก็เป็นสถานที่วัด วัดอันวัดหลวงเนาะวัดตะหลวงพี่น้องเนาะ วัดใหญ่สปปลาวนี่ กราบสบายดีสวัสดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าววันหน้าลาวไต้เนาะพี่น้อง วันนี้มาเบิงสิพามาเบิงซุ่มบรรยากาศ ของงานแข่งเรือบุญประเพณี เทศกาลงานบุญออกพรรษา ที่เมืองปากเช่เนาะพี่น้องสนามปากเช่ ลาวไต้เฮาสปปลาวไต้เฮากำลังจะเปิดพิธีการแข่งขันพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะบรรยากาศเนาะ ตอนนี้กำลังจะเปิดพิธีการแข่งขันประมาณแปดโมง ที่สนามปากเซ่เนาะ เอาพี่น้องปล่อยแล้วพี่น้องปล่อยเริ่มงานแล้วเริ่มเปิดเทศกาลแล้ว งานแข่งเรือที่ปากเซ่เนาะพี่น้องเนาะสนามปากเซ่สปปลาวใต้เฮาไปไปเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้กำลังจะปล่อยอัน เปิดงานพี่น้อง บ้านส่งครับ ออกไปแล้วพี่น้องออกไปแล้ว ออกไปแล้วคู่ที่หนึ่งพี่น้อง <coughs> เป็นเรือประเพณีนะพี่น้อง ผ่านไปได้คู่หนึ่งพี่น้อง ฟังเบื้องขวาชนะเนาะ ใส่เสื้อสีฟ้าชนะ โอ้ เพื่อยังจะมาไหวกันอะไรกันเรา สมองอากาศครับ เปิดงานเทศกาลเลยพี่น้องคู่ที่หนึ่งคู่ที่สอง ผ่านไปแล้ว เออ บรรยากาศแดดร้อนขนาดพี่น้อง ผู้สาวหน่อยจะบ่ฮ้อนบ่ผู้สาวหน่อย เอ๊ะ
วันแก้หาจึงไว้ดึงปอมไว้หมอไทยดึงปอมไว้จับจับปอมไว้
เทศกาลงานแข่งเรือพี่น้อง
เออ หมอไทยจับปอมไว้ในเรื่องหมอไทยเด้อเรื่องมุ่นเขาเออดึงโปไว้ดึงปอมไว้ โอเคโอเค เออจับปอมไว้จับปอมไว้
เป็นเรือประเภทนี้พี่น้อง คู่ที่สามระหว่างเมืองมุ่นกับ กับหยังสาวหน่อย
เอาถอยไปขึ้นน้ำกันรถของล่ำพี่น้อง
เมืองมุ่นกับ
ปิดมดยับขึ้นถอยถอยดึงเชือกขึ้นมันก็ถอยขึ้นยับขึ้นพี่น้อง ยับขึ้นถอยดึงเชือกมอไทยดึงเชือกเอาขึ้นเท้าขึ้นถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังไปถอยหลังพี่น้อง ถอยหลังเบิ้ลถอยถอยถอยมันแก้ถอย มันแก้เอาก็ถอย
เมืองมุ่นกับบาดแก้พี่น้องเบิ่ง เมืองมุ่นกับบาดแก้เนาะ
มันแก้ ถอยถอยพี่น้อง
เรือดีเรือร่างจากเมืองมุ่นพี่น้องบาดประโมก
ไปแบบ แก้ ของมึงดึงไว้ ดึงเชือกไว้มึงมึงดึงเชือกไว้ มันแก้ถอยถอย
บาดแก้สีแดงเนาะตัวนี้เป็นเรือประเภทนี้พี่น้อง คู่ที่
เรือไหลพี่น้องพี่น้องเรือไหลดึงดึงดึงมอไทยเศร้าขึ้นในบ้านหนึ่งใกล้สิบไหล
สาม
คอยจึงไม่จึงไม่จึงไม่คอยคอย คอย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  คอยคอย
ออกไปแล้วพี่น้อง คู่เอกเนาะคู่ที่สามเมืองมุ่นกับบาดแก้ อ้าวสมอเรียบเหรอ เมืองมุ่นไปแล้วพี่น้องสีขาว
ขอเชิญทั้งสองทีม
โอ้ย
สมอเรียบอยู่ฝั่งตาหินเมืองไทยน้อยอยู่ฝั่งปากเซ่ ขอเชิญด้วย
ไปแล้ว มาเบิ่งกรรมการตัดสินเนาะไผสิได้เนาะ
ปากเซ่เมืองโขงอยู่
ศึกซิ่งห้าร้อยเมตรพี่น้อง
ทั้งสองทีมมารอฐานฝั่งขวา
สนามปากเซ่สปปลาวใต้เฮา
เฮือสมอเรียบอยู่ฝั่งตาหินเมืองไทยน้อยอยู่ฝั่งปากเซ่ขอเชิญขอเชิญ
แปดร้อยเมตรพี่น้อง ปีนี้ถือว่าเพิ่นยอเขาได้หนึ่งเนาะ ตอนนี้ดึงไปแล้วสูสีกันพี่น้อง
เอาเพื่อสมอเรียบเพื่อสมอเรียบลงมา เพื่อนใช้น้อยอยู่ฝั่งปากเซ่สมอเรียบอยู่ฝั่งทาหีน อ่าลงมาลงมาไปไว้ อ่าลงมาชี้ไว้ไว้ชี้ไว้ไว้ ลงมาลงมา สมอเรียบอยู่ฝั่งทาหินเพื่อนใช้น้อยอยู่ฝั่งปากเซ่ แต่คู่ที่สี่ ที่ว่าให้รอถ่ายอยู่กองหัวเลยเพื่อจากบ้านพระนิ่งอยู่ฝั่งปากเซ่เมืองโขงอยู่ฝั่งทาหิน อ่าลงมาด่วนๆเนี่ยพี่น้อง อ่าสมอเรียบอยู่ฝั่งทาหินเมืองไซน้อยอยู่ฝั่งปากเซ่ อ่ากรรมการนาน้ำเขานับ
น่าจะเป็นเมืองมูลชนะเนาะพี่น้องคู่ที่สามเนาะ
ระหว่างสมอเรียบอยู่ฝั่งทาหินเมืองไซน้อยอยู่ฝั่งปากเซ่ แต่คู่ที่สี่ที่ว่าให้รอถ่ายอยู่กองหัวเลยเป็นการพบกันระหว่างเรือพระนิ่งอยู่ฝั่งปากเซ่เมืองโขงอยู่ฝั่งทาหิน
บรรยากาศที่ครัว ฟาร์มเซโดนพี่น้อง จุดปล่อยฟาร์มเรือแต่ว่าคนหลายขนาด พี่น้องไปส้นไปแซวผู้สาวมาหลายขนาดเนาะพี่เนาะ
อ่าคู่ที่สี่รอถ่ายเลยคู่ที่สี่รอถ่ายอยู่กองหัว
เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องมาเลาะชมบรรยากาศเบิ่งที่ทา เขียนไส้เนาะพี่น้องเนาะเพื่อให้เบิ่งเฮือมันจังม่วนซื่นนั่นนะ เบิ่งที่ทาเขียนไส้ฟาร์มไส้เฮา ที่ทายพี่น้องเบิ่งไปเบิ่งน้ำกันเลย
มันเจ้า เอา จังหวะสามสิบสามที่ไพ่ทั้งไพ่ทั้งยิ่งบดีแน่นอนมาแล้วเอาห้องวางแน่นอนแนนบรรยากาศแห่งความ อาณาสนุกสนานด้านหน้าน้ำสนามปากเซโดนเฮาเนาะสำหรับงานออกพรรษาปวารณาเนาะติดพันกับงานประเพณีแข่งเรือประจำปีสองพันสิบห้าปีนี้กะแน่นอนพี่น้องเอ๋ยบ่ตำแต้มบ่น้อยหน้าจากสนามอื่นๆหรือว่าแขวงอื่นๆเนาะที่จัดงานขึ้นในวาระโอกาสเดียวกันนี้บ่ว่าจะเป็นทั้งนครไกรสอนพระวิหารแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องทั้งนคร
โอ้ยผมเลย
หลวงพระบางพี่น้องทั้งนครหลวงเวียงจันทน์โอ้ยหลายสนามเลยการขับเลย
หลายสนามพี่น้องงานนั่นน่ะ
ว่าในขอบเขตทั่วประเทศ
บุญออกพรรษานี่เทศกาลบุญออกพรรษา
แต่ว่าในเขต แขวงภาคใต้เฮานี่ก็แม่นนครปากเซ่หรือว่าแขวงจำปาสักเฮา
แข่งเรือ ในภาคใต้เฮาแม่นนครปากเซสปปลาวเฮา
เนาะ หลังจากแอวทรงเรือที่นครปากเซ่เลยก็ติดตามไปด้วยบรรดาเมืองที่เพิ่นจะมีการทำการแข่งขัน เอาขอประชาสัมพันธ์เตือนถึงคณะสีพายเรือสวงสามสิบสามสีพายสุดเจ้าขอให้นำเรือของตนไปขึ้นไปสู่จุดปล่อยตามที่ท่านคณะกรรมการเพิ่นแจ้งมาเนาะ
นี่เป็นจุดปล่อยเรือพี่น้อง
เจ้าเอาสละเรือคู่ต่อไปบรรทังเนาะกาจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะตามตารางการแน่นอนอาต้องเป็นคู่ที่สามหรือว่าเที่ยวที่สามของตารางการแข่งขันเนาะยังอยู่ที่
น่าจะประมาณลักหนึ่ง ที่นี่ปล่อยบ่ใกล้เนาะเพิ่นปล่อยเพียงขัวเลย ปกติเพิ่นจะปล่อยเพียงเทิงขัวเนาะ แต่ว่าปีนี้เพิ่นจะปล่อยลุ่มขัวไปเลยพี่น้อง
เรือประเพณีสามสิบสามฝีพาย
สามสี่พายใช่
โดย
ในนั้นกาที่นี่จะทั้ง
เนาะ
ความยาวกันน่าจะประมาณลักหนึ่งพี่น้องข้ามไส้พุ่นเนาะพี่น้อง
บ้านสมอเรียบ แล้วก็บ้านเบื้องไส้ตามตาตารางที่อยู่ในการที่เขาจะเนาะ
โดย บ้านเบิ้นไส้น้อยเบิ้นมาที่สี่ได้จาน
แมน
เป็นเรือประเภทนี้เนาะ
เออ สำหรับเพื่อจากพี่น้องทางบ้านสมอเลียบนอกจากแล้วน้ำได้ทำทำบ้านทาหินพี่น้องจากทางบ้านเบิ้นไส้น้อย
คู่ที่สี่ตัวนี้ ระวัง
อยู่ทางฝั่งปากเซ่
สีแดงกับสีส้มพี่น้อง
เนาะ และการคู่ต่อไปเนาะปริญญาอาณานาทางไล่ซื้อเพิ่มเติมเพื่อจะได้อ่างกากระเจียมเตรียมความพร้อมเนาะในเกี่ยวต่อไปตื้มอีกเนาะก็คือคู่ที่สี่ต่อไปก็ยังอยู่ที่ประเภทสามสิบสามสีไทยซ้าย เออกับมีเรือเขาแข่งกันอยู่สองลำเนาะจากบ้าน พะลิงพบกับเมืองโขงสเด และคู่ที่ห้าประเภทเรือสูสามสิบสามสีไทยซ้าย
ออกไปแล้วพี่น้องพี่น้องออกไปแล้ว
จากทางบริษัทเอกาโก้
เมื่อนี้สีแดงเนาะวันนั้นสีส้มเนาะ
เนาะพบกับ น้องเอ วาทิดาบัวเขียวมาสื่อมาเน่าเดี๋ยวบัดนี้เอาละมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับเรือคู่นี้จับตะมังจ้องตะบงน้ำกันพี่น้องเป็นคู่ที่สามของตาตารางการแข่งขันเป็นการพบกันระหว่างบ้านสมอเลียบอยู่ทางเลี้ยวน้ำปักกาหินและพบกับพี่น้องจากทางบ้านเวิร์นไซน้อยอยู่ทางฝั่งปากเส
เลือดใส่หน่อยพี่น้อง
ออกจากจุดสตาร์ทมาแล้วประมาณหอยห้าสิบเมตรจันเขาพอได้เห็นแล้วบ่น้อยเจ้าคือยืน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 อยู่บ้านนี้
เอาต่างคนต่างบ่หายเอาบ่ห่างกันพบกันไหนประธานแนมเห็นผู้ที่ที่หนึ่งครับปัจจุบันเนาะเพื่อทั้งสองลำบกสีเป็นทั้งบ้านสมอเรียบดวงฟังตาหินเวินไส้น้อยผู้เบื้องฟังปากเซ่ตั้งคู่ขี้สูสีเบียดกันมายังบ่ขาดใจต่างคนก็ต่างพายต่างคนก็ต่างเจ้าต่างคนก็ต่างหาวบ่ว่าสิเฮ็ดได้ซ้ำใดจะพายได้ซ้ำใดติดตามไปกันเนาะ
ต่างคนก็ต่างเฝ้าต่างคนก็ต่างเจ้าต่างเห่าพี่น้องไผที่เห่าก็ไผใจวัดใจพลังกำลังวัดกันคือเก่าพี่น้องเลยเอาแล้วเว้ยเอาแล้ววัดถือถือแพงสีแดงไปก่อนนะตอนนี้นั่นก็คือพี่น้องจากทางเวิร์นไซน้อยหนีออกมาหนีออกมาได้อยู่ตามมาติดติดตามมาแบบบางกับพี่น้องทางบ้านสับหมอเรียกอยู่มองไหนแย่ไหนเอาฮึดขึ้นมาฮึดขึ้นมาเจ้าขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เวิร์นใส่สีแดงพี่น้อง
เอาต่างคนต่างเจ้าต่างคนต่างเจ้าเดี๋ยวว่าสิเป็นทั้งสมอเรียบสมอเรียบสมอเรียบต้องฟังไทยหินจะมีห่างได้ที่บ่หรือจะเป็นแบบเป็นไน้อยเพื่อบางฟังปากเซ่เอาตามตามนำนำเดี๋ยวหัวนั่นเลยสถานการณ์เลย
เอาเจ้าขึ้นมาแล้วพี่น้องเลยจะทั้งหมดใส่น้อยน้อยแต่สื่อน้อยแต่สื่อแต่มันใจใหญ่ใจสปอร์ตหนีออกมาหนีออกมาตามมาเป็นที่พี่น้องทั้งสมองเลยบอกว่าไปนี่ห่างพยายามที่พยายามจะบี้ขึ้นมาหัวหมอเลี้ยว
เดินไปเลย
สมอเลี้ยว
เดินไปเลย
สมอเลี้ยว
เดินไปเลย
สมอเลี้ยว
เดินไปเลยเข้าเส้นไฟ โอ้ย
โอ้น้อยแต่สื่อนะ
แต่มันธรรมดานะคือกันน้อยอยู่
แต่ว่าพละกำลังนี่ปู๊ บ่ธรรมดาพี่น้องไปแห้งได้อยู่เพื่อ
น่าจะเป็นสมอเหลี่ยมเนาะพี่น้อง
ไปก็มีได้จานหนึ่งหนีกันไล่ล่าของทางด้านพี่น้องจากบ้านสมอเลียบพี่น้องเลยโอ้ย
สีแดงเนาะชนะ ชนะไปนรองนี่เนาะ
มาสุดเอาระยะอันประมาณ
เป็นเรือประเพณีพี่น้อง
ห้าสิบเมตรสุดท้ายนี่ได้จานเลย อ่า เอานั่นก็คือเป็นเฮือเที่ยวที่สามประเพณีเนาะประเภททรายสามสิบสามสีพายพี่น้องเลยเนาะได้ผ่านสายตาประธานคณะประธาน แก่การนำกันสูงและกับพี่น้องอาณาบรรดาที่ให้ส่วนเนาะแต่ละเล่มแต่ละล่ำพี่น้องได้เบิ่งได้ส้มได้ลุ่นน้ำกันสำหรับมื้อนี้
ที่ฝั่งลาวเฮาพี่น้องสปปลาวเฮานครปากเซ จำปาสักลาวใต้เฮา
เอาสามสามที่ไพ่สูตรเนาะโดยนำเรือเจ้าของกับคนในการที่ประกาศผลกัน
มีเรือประเภทนี้หลายพี่น้อง เป็นเรือที่ว่าสวยสดงดงามเนาะเป็นเรือประเพณีนี่
เอาแต่ถ้าเกิดเรื่องประกาศผลยังเป็นนักการประธานสำหรับเรือที่ผ่านไปตะกี้นี้นอกนี้เรือเข้าแข่งขันที่สองลำ
สาวลาวพี่น้องสาวลาวนี่
นอกในนั้นก็มีเรือจากบ้านสมอเลียบ
สาวลาวมาหลายขนาด
พบกับเรือเบิร์นไซน้อยเรือที่เข้าเส้นใต้เป็นอันดับที่หนึ่งได้แก่เรือ จากบ้านเวิร์นไซน้อยเอาจะจบให้ไปเด้อพี่น้องเนาะ
อ้าว เวิร์ดใส่หน่อยพี่น้องโอ้
เจ้า เจ้าในก็คือผลการแข่งขันในหอบผ่านมาเนาะโดยและพระประชาสัมพันธ์ตื่มจะต้องผลงานผลสำเร็จในการจัดตั้งปฏิบัติแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของแขวงในระยะผ่านมาได้แสดงออก มีเก้าเรียกเนาะอันนึงเนี่ยมันศึกษา ทางด้านการ
บรรยากาศตอนนี้พี่น้องคนหลั่งไหลเทมาผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าผู้แพ้วเพิ่น ลังสู่เขานครปากเซ่พี่น้องสนามแข่งเรือสปปลาวใต้เฮา ปากเซ่สปปลาวเฮาไปเบิ่งไปชมน้ำกันเด้อพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็สิย่างไปที่ผามไส้เนาะเพื่อไปเบิ่งชมบรรยากาศว่าเรือใดสิได้เนาะมีเรือประเพณีและเรือสูตรมีหลายมื้อนี้พี่น้อง ที่ไทยพี่น้องรับชมน้ำกันเนาะไป เอาข้าวเมาอีก ข้าวเมาเด้อพี่น้องข้าวเมาเด้อ ข้าวเมาอยู่หัวครัวทางวัดหลวงเนาะข้าวเมาไม่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเมาได้ได้นี่ใหม่ๆอ่อนๆ
ข้าวเมามากไม่ของกินหลากหลายพี่น้องคุณ ใหม่ๆฮะกันเหนียวเหนียวนี่ไม่ใหญ่ฮะกับฮุกใหม่ๆนี่บ่
เออเออใหม่ๆมันจะฮุกคนนี้หลายหลายกินรถ
ฮุกใหม่ๆปลาโถข้าวเมาเท่าไหร่นี่
ก็เมาแท้กัน เออของทางไหนล่ะค่ะก็เมาพวกกระโดบันโพนเท่านี้แหละน่าหลงน่ารักนี่
โอ้น่ารักน่าหลงคุณพี่น้องเนาะ ทั้งรักเจ้าสี่เจ้าหาคุณพี่น้องพี่น้องทั้งรักน่ารักน่าหลงเฮาเออ
มาเด้อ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 ไฟเห็น
ผู้ใดสนใจเนาะข้าวเมาเนาะ ออกมาจากสาวรักเมืองนี่ไปก่อนนะไม่ใหญ่เด้อ บรรยากาศโอ้ คนหลายขนาดพี่น้องมานี่ แต่แดดร้อนเนาะ บรรยากาศมันยังร้อนนิดนึงอันนี้มัน จุดเจ้าหน้าที่ประเทศนี่เนาะเวีย นี่ก็เป็นสถานที่วัด วัดอันวัดหลวงเนาะวัดตะหลวงพี่น้องเนาะ วัดใหญ่สปปลาวนี่ เสาหอรักเมืองพี่น้อง เนาะ อันที่ผู้สาวขายน้ำมันสาวขายน้ำ โอ้ยเนาะ คนร้ายขนาดเป็นเนาะ เครื่องขายหมากหมอกหมากใหม่โอ้พี่น้องงานเทศกาลบุญ ออกพรรษา นี่เป็นหอ หอไต้รักเมืองพี่น้องนครปากเซเฮา เนาะ หอ บรรยากาศคนร้ายขนาดนี้
ไปแล้วได้ไปแล้ว
โอ้ได้บัวผู้ด้าน ได้แม่ มันยังไง ในน้ำโค้ง โอ้อยู่ใส่เลยเนาะเนี่ย ตอนแรกจะซื้ออะไรเขาเลยซื้อนี่เหรอ ไว้ซื้อข้าวจองนะโอ้ฮะ เจอได้พี่น้องเจอได้ เจอคนดังเลยพี่น้อง สบายดีไอ้นี่ สาวหน้าบ่ โอ้พี่น้องเจอแต่พอเห็นเพิ่นถ่ายเพจเพิ่นยังดังอยู่ YouTube เพิ่นยังดังนี่ สาวหน้าผ้าผ้าทั่วเนาะ ไปติดตามสองเจ้า สบายดีสบายดีขอให้ได้สะพางเนี่ยฝากตู้เจ้า ขอให้มือใหม่
ฝากไปใช้ฝากไป
ยังขายน้ำเนาะวันนี้ โอ้ ขายเสื้อผ้าแฟชั่น มาขายเสื้อผ้าซอยผู้สาว บ่ เขาจะเห็นโพสต์คือว่าจะลงสวรรค์สวรรค์ผม โอ้ เสื้อผ้าพี่น้อง ของเจน่าผ้าทั่วเพิ่น โอ้ มีแต่งามเนาะ เดี๋ยวมาแพ้สัตว์พี่น้องราคาถูกดิ ไปจะว่าพระท่านเข้ามาส้มเนาะเทศกาลงานบุญป่าโซเฮือปากเซ่ครับพี่น้อง ใกล้ๆครับเนี่ย แถวที่รถสลาครับนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวก็จะไปพามไส้ต่อพี่น้องไม่ทายเฮือไอพี่น้องเบิ่งเนาะ บรรยากาศภาพในงานเทศกาลบุญทรงเรือ นครปากเซ่สปปลาวครับพี่น้อง แต่ว่างานบุญออกพรรษาเนาะ เทศกาลงานบุญออกพรรษาก็คือว่า อืม มีงานว่างแสดงสินค้าหลายพี่น้องเนาะ หัตถกรรมเนาะหลากหลายงานวางสินค้าสิไหมแพรว่าเนาะ นี่ก็แมน เชียร์บ่
ผู้นี้ทางเสื้อไปยิ่งนี่ ไปแล้วไปแล้ว ซ้อมคู่มืออะไรฮะ ตัวเป็นเดือนนะ ซ้อมคู่มือซ้อมเบิดปีอยู่แล้วมันเดือน ซ้อมเบิดปี ก็ซ้อมเดือนอยู่เบิดปี
เรือ เท สาวสีสีพายทราย ผู้ที่ครองแชมป์อันดับที่หนึ่ง ได้แก่เรือ
นี่ก็บ้านม่วงวะฮะ